สวัสดีค่ะนู๋นาเข้าครัวนะคะนู๋นาเข้าครัวแบบบ้างใหม่นะคะวันนี้มาทำปีกไก่ทอดน้ำปลาวันนี้ผมก็จะมาทำมาดูนะใช้ง่ายๆเลยแค่สามอย่างด้วยกันใช้ปีกไก่นะน้ำปลาแล้วก็แป้งนะก่อนอื่นเอาปีกเนี่ยเห็นปะมาใช้ใส่น้ำปลาก่อนเห็นปะใส่ทางตูดนะอร่อยกว่าไม่ต้องใส่หัวหรอกเออแล้วต่อไปแป้งใช่ปะใส่ค่อยๆเทไปนะเทไปเลยบุ้ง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 เทไปไม่ต้องหมดนะบอกให้เทนิดเดียวเก็บไว้เทต่ออย่างเงี้ยขยำไปบุบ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 ขยำไปขยำไปขยำไปขยำแล้วก็ที่เหลือเทต่อบุบบุบบุบขยำต่อขยำไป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 ขยำเสร็จแล้วใช่ป่ะจากนั้นก็ไปแช่ช่องฟรีซสามสิบโมงวู้แช่ไปเลยนี่แช่เสร็จแล้วเห็นป่ะสีมันก็จะติดมาเนื้อชาติมันเข้าถึงที่แล้วแค่ตรงนี้อุณหภูมินะหม้อลมร้อนปรับไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา หลังจากนั้นก็เปิดเตาแล้วก็มาใส่จัดให้เรียบร้อยจัดไปเลยจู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 นี่โอเคจัดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปหลังจากนั้นก็หมุนไปเลยสิบห้านาที โอเคเราดูกันเป็นไง นี่เห็นไหมดังกิ้งแล้วโอเคนี่ครับนี่ผลมาสิบห้าทีรอบแรกก็จะสีประมาณนี้พอพลิกด้านหนึ่งด้วยนะเอาไปใหม่เอาไปใหม่แล้วก็หมุนอีกสิบห้าที รอมันก่อนตึ้งเสร็จแล้วมันโกหกผมตัดต่อมาไงตอนนี้ก็สุกไปเรียบร้อยแล้วดูไหมโอ้น่ากินมากเลย โอเคจากนั้นมันก็เสิร์ฟใส่จานให้ดูรับประทานน่ามากขึ้นจัดไปจัดไปจัดเรียงไปให้ชัวร์ๆเห็นไหมไม่ยากเลยโดยบอลมร้อนแค่อันเดียวโอเคจัดไปจัดไปจัดไปก่อนโอเคเสร็จแล้วไก่ทอดน้ำปลาของเรานี่หมุนเท่ๆเหมือนอาหารแพงด้วยเห็นปะดูหรูเลยโอเคเดี๋ยวให้เขาชิมกันดีกว่าผ่านไหม
<laughs> ครับวันนี้ผมจะมาชิมนะครับผมเห็นเขาว่าได้กินอาหารครับผมก็เลยออกมาเลยครับผมปีกไก่ มันช่างหอมเย้ายวนจริงๆครับผมจะลองมาชิมดูนะครับนี่มันเป็นนาเชียนทอดมาหรือเปล่าเนี่ยไม่ทอดเหรอผมคิดว่าทอดมานะเนี่ยทอดไร้น้ำมันของทีฟาอบลมร้อนครับตัวนี้เลยครับผมมาชิมกันเลยดีกว่าครับ ฟังเสียงฟังเสียงครับฟังเสียงฟังเสียงใกล้ๆชัดครับ อืม ยอด อืม ผมยังไม่ขอพูดครับมันอร่อยอยู่ครับ อือหือปีกครับกรอบ อือหือข้าวไม่ร้อนแล้วครับลูกควันครับ อือหือไม่ต้องกลัวไม่สุกนะครับผม สุกแน่นอนครับทั่วถึง อือหือ เวลเยี่ยม